สวัสดีค่ะ วันนี้ยายปังก็จะพามาใส่ปุ๋ยนะคะ ต้นขึ้นช่ายนะคะ ที่ยายปานปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะ เราปลูกไม่เยอะเนาะเราก็ปลูก กระถางสองกระถางพอได้เก็บกินนะคะ เพราะว่าเราต้องใส่ยำใส่ต้มยำอะไรอย่างนี้เนาะเราไม่ต้องไปซื้อที่ตลาดค่ะ เราเก็บผักของเราสดๆใหม่ๆเลย ที่ปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะ ใส่ปุ๋ยยังไงให้งามใบเขียวใบงามแล้วก็แตกกอได้ดีนะคะ ใบใหญ่ แบบนี้เลย ไปดูปุ๋ยที่ยายปานใช้บำรุง ต้นขึ้นช่ายของยายปานที่ปลูกเอาไว้เนาะ ยายปานก็จะใช้เปลือกไข่เนาะที่เราทำกับข้าวแล้วเราเก็บไว้เนาะเนี่ยค่ะแล้วเราเอาไปตากแดดให้แห้งเลยนะคะยายปานก็เก็บใส่ถุงไว้แบบนี้เลยค่ะ แล้วก็เราก็มาบด นะคะอันนี้ยายปานบดเอาไว้แล้ว นี่ค่ะ ในเปลือกไข่ก็จะมีแคลเซียมมีธาตุอาหารมากมายเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งที่ยายปานใช้จะเป็นกากกาแฟค่ะ ส่วนกากกาแฟที่เราเอามาจากร้านที่ขายกาแฟเนาะขอเข้ามานะคะ กากกาแฟเราต้องตากแดดให้แห้งก่อนเพราะจะเกิดเชื้อรา ในกากกาแฟก็จะมีไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม มีสารอาหารมากมายเลยค่ะ ส่วนเปลือกไข่นะคะ เราจะใช้เท่าไหร่ก็ได้ค่ะ วันนี้ยายปังก็บดเอาไว้นะคะ10 ฟอง เนาะมีน้อยมีมากใส่ได้เลย นะคะ แล้วก็จะใช้กากกาแฟนะคะ อันนี้สำหรับคนที่ไม่มีปุ๋ยคอกเนาะ ปังก็จะใส่2ช้อน3ช้อนโต๊ะก็ได้ เอาออกมาจากในถุงเนี่ยค่ะ กลิ่นกาแฟจะหอมมากเลย แต่แมลงก็จะไม่ค่อยชอบเนาะเพราะว่าจะเป็นกลิ่นฉุน ป้องกันพวกแมลงได้ด้วยทำให้ดินของเราร่วนซุยค่ะ ผสมเข้ากันให้ดีใช้โรยกับต้นไม้ได้ทุกชนิดเลย ไล่แมลงได้ ได้แล้ว ใช้โรยเลยค่ะ โรยไปเลย ยายปังก็จะเอามาใส่นะคะ อาทิตย์ละ1ครั้งค่ะ ถ้าเกิดไม่มีปุ๋ยกากกาแฟนะคะ แล้วก็เปลือกไข่นะคะยายปังก็จะใช้ปุ๋ยคอกเอาใส่เดือนละ2หรือ3ครั้งค่ะ ยายปางก็จะใส่ปุ๋ยสับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไป ต้นไม้หรือพืชผักของเราเนี่ยค่ะจะได้รับสารอาหารหลากหลายชนิด พืชผักของเราก็จะโตไวนะคะ ใบเขียวใบงามแตกกอแตกยอดได้ดีค่ะยายปานปลูกเอาไว้นะคะ รู้สึกว่าแตกกอได้งามเลย แล้วก็ใบเขียวใบงามด้วย หลังจากนั้นนะคะ ใช้น้ำรดตามเลยค่ะ ปุ๋ยของเราก็จะค่อยๆย่อยสลาย รากพืชของเราก็จะค่อยๆดูดซึมสารอาหารธาตุอาหาร ไปเลี้ยงกับลำต้นใบ ให้เจริญเติบโตได้ดี ลองทำใช้ดูนะคะสำหรับคนไม่มีปุ๋ยหมักปุ๋ยคอกเนาะใช้กากกาแฟเปลือกไข่แค่นั้นเองค่ะ ของก็หาได้ง่ายๆ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณทุกๆท่านที่ติดตามรับชมสวัสดีค่ะ